เลือกตั้งครั้งที่แล้วนะ ผมก็เลือกนะครับพรรคเนี้ย พรรคที่ เชียร์พม่าเนี่ยผมก็เลือกนะครั้งที่แล้ว ผมเสียดายบัตรผมที่ไหนเนี่ย อืมผมไม่นึกว่าพรรคนี้จะเป็นแบบนี้ มีหน้าไม่สนใจเรื่อง ชาวบ้านเลยไม่สนใจเรื่องการเป็นอยู่การอยู่การกินของประชาชนเลย สนใจแต่เรื่องต่างด้าว สนใจแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่สนใจชาวบ้านชาวช่องเลยโอ้โหเสียดายใช่ไหมเสียดายบัตรที่ผมเลือกไป รู้อย่างนี้ผมไม่เลือกหรอกเสียดาย โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายรู้อย่างนี้ผมไม่เลือกเลยแหละ อย่างเงี้ย ผมอุตส่าห์หยุดงานหยุดการ ไปเลือกตั้ง หวังจะให้ท่านมาพลิก แก้ไขปัญหากับท่านกลับมาสร้างปัญหาไม่ไหวแล้วท่านเลย สมัยหน้าท่าน อย่าได้เลยเลือกคนอื่นนี่กว่า โอ้ไม่ไหวผ่านผ่านผ่าน